สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 นะคะ เรามาเริ่มต้นที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ The Devil ค่ะ The Empress Eight of Cups King of Swords สองเหรียญค่ะ Queen of Pentacles Page of Wands สองถ้วย สองไม้ และ Nine of Swords โอเคค่ะ ที่ผ่านมาเนาะความสัมพันธ์ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ มันเต็มไปด้วยแบบ ความคาดหวัง ความมุ่งหวัง แล้วก็ เขาเรียกทุ่มเทให้เขาหมดกายหมดใจอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาคนนี้เข้ามาตอบโจทย์ของชาวธาตุน้ำ เขาคนนี้แบบถูกสเปคตรงไทป์ในหลาย ๆ อย่าง หรือเข้ามาในจังหวะที่ชาวธาตุน้ำอะค่ะกำลังต้องการใครสักคนหนึ่งเหมือนกับว่า เขาเข้ามาในจังหวะที่พอดีในช่วงเวลาที่ใช่เนาะ ในตรงนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะ เขาเป็นคนที่ทำให้ชาวธาตุน้ำ เขาเรียกอะไร มันเหมือนไม่มองใครแล้วอะ คือต่อจากนี้ไปคือเขาคนนี้เท่านั้นที่ ชาวธาตุน้ำทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจนะ อย่างที่มิกาบอกไปนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าความรักครั้งนี้ชาวธาตุน้ำคาดหวังมาก 100% กับเขามาก และในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับความรู้สึกตรงเนี้ยมัน fulfill อ่ะ มันเติมเต็มซึ่งกันและกันอ่ะ คุณเขาเรียกหลงเสน่ห์เขาเข้าแล้วอ่ะ ในตรงนี้ค่ะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเนาะ ถึงจะยังไงใดๆก็แล้วแต่ เขาอาจจะมีข้อดีบ้าง ข้อเสียบ้าง แต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะ โดยรวมแล้วพลังงานเนี้ย ชาวธาตุน้ำรับเขาได้ ชาวธาตุน้ำแบบ ยังไงคือเป็นเขาโอเคไปหมดอะค่ะ ในช่วงเวลานี้ก็บอกเลยค่ะว่า พยายามที่จะสานความสัมพันธ์ พยายามที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ เป็นคนที่ตอบโจทย์ตรงใจตรงไทยเข้ามาในเวลาที่ มัน เต็มไปด้วย ความรู้สึกเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับว่าหัวใจของชาวธาตุน้ำอะ มีแต่เขาคนนี้คนเดียวอะค่ะ ถ้าคู่ที่โกรธกันมีประเด็นกันอยู่เนาะในช่วงที่ผ่านมานะคะก็บอกเลยว่าในเดือนนี้ในต้นเดือนนี้ช่วงเดือนนี้จะได้กลับมาคืนดี return จะได้กลับมาคุยกันใหม่ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีงอนกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้ว อ๋อรักเขา เขาแค่กริ้งกรางกลับมาเท่านั้นแหละค่ะชาวธาตุน้ำก็พร้อมที่จะคืนดี return เนาะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะคนคนนี้เนาะ แล้วก็บอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ อาจจะ เขาเรียกอะไรมันเหมือนบางคนอาจจะเจอกับ ผู้ชายที่ปากร้ายอะแต่ใจดีตรงเนี้ยค่ะก็มีพลังงานขึ้นมาก็เป็นเสน่ห์ของเขาเนาะ หรือว่าเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะตรงๆไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะแต่ว่าก็มีเสน่ห์โดยรวมๆแล้วมีเสน่ห์ให้ชาวธาตุน้ำได้หลงไหล ก็ถือว่าพลังงานณตอนนี้ happy ending กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่แต่ตรงเนี้ยก็แฝงไปด้วยความรู้สึกกลัวกังวลใจอะค่ะกลัวแบบมันเป็นแนวแบบอารมณ์ความหึงหวงอะไม่อยากให้เขาใกล้ใครไม่อยากให้ใครใกล้เขา กลัวว่า เขาจะแอบมีใจแอบปันใจให้ใครในตรงเนี้ย ในความรู้สึกนี้มันอยู่ใน ใจลึกๆของชาวธาตุน้ำนะคะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Page of Cups นะคะ6ไม้4ดาบนะคะ6ถ้วย3ถ้วยอย่างที่บอกค่ะผู้ที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะเดี๋ยวเขาจะ กริ้งกรางกลับมาเนาะขอโอกาส return คืนดีกลับมาง้อค่ะ3ถ้วยนะคะ Judgment Eight of Pentacles Page of Wands 6เหรียญ และ9ดาบ ตัวเขาเองก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรความในความรักความสัมพันธ์เขาก็เป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เหมือนกันนะเขาก็เป็นคนที่ดูแล take care ดีในระดับหนึ่งอะค่ะในตรงนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วเขาก็มีความ ลึกๆก็มีความกังวลใจในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะเนาะ เหมือนที่ผ่านมาค่ะที่มีปัญหากันบ้างมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันบ้าง เขาก็กลุ้มใจเหมือนกันเขาก็คิดทบทวนตัวเองเหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงจะ ยังไงดีกับสิ่งที่เป็นอยู่นะ แต่พอสุดท้ายแล้วค่ะ เขาก็ รู้ใจตัวเองอะเนาะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาขอเคลียร์ใจขอโอกาส ในคู่ที่มีปัญหาในคู่ที่มีประเด็นอยู่เนาะ ส่วนในคู่ที่ดูแล take care กันอยู่แบบราบรื่นนะคะ ก็บอกเลยว่าตอนนี้เขาตัดสินใจเนาะที่จะคบชาวธาตุน้ำแบบจริงจังเนาะ แล้วก็เหมือนมุ่งหวังที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันอะค่ะ คุณเป็นคนที่ ตรง type ตรงสเปคเขาเป็นคนที่เขารู้สึกผูกพันรู้สึกว่าพอได้คบแล้วมันยิ่งแบบ เขาเรียกอะยิ่งมีใจอะยิ่งหลงรักอะ ยิ่งคบยิ่งผูกพันยิ่งคบยิ่งได้ใจนะคะ ในตรงนี้ในความรู้สึกของเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับชาวธาตุน้ำนะ แล้วก็อยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบยาวๆค่ะ ก็มีบ้างเนาะในตอนนี้ช่วงนี้ก็เหมือนเป็นช่วงเดือนที่เขาอาจจะมีเรื่องเครียดๆอาจจะมีเรื่องราวให้คิดให้กลุ้มใจให้กังวลใจเนาะก็อาจจะมีบ้างค่ะที่จะมีปัญหากันกับชาวธาตุน้ำในตรงนี้ก็เหมือนกับในการพูดในการคุยกันในตรงนี้ก็ ขอให้แบบ อาจถ้ามีอะไรที่มัน ผิดใจกันผิดหูกันไปบ้างก็ขอให้เคลียร์ใจกันค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างที่จะมามีเรื่องราวเครียดๆสะสมเนาะในช่วงเดือนนี้แต่ถ้าเรื่องของใจเราเขาก็จริงจังกับชาวธาตุน้ำค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ขึ้นมาเป็น4ดาบนะ The High Priestess The Hierophant 2ดาบค่ะ The Lover ขอขยับไพ่นิดนึง9ไม้นะคะ8เหรียญ9ถ้วย Nine of Pentacles และ7ดาบ โอเคค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะก็ถือว่าอาจจะมีเขาเรียกทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกันนะคะในตรงนี้เนาะก็จะมีเรื่องราวที่เข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างที่ขึ้นมานะแล้วก็อาจจะพบกับช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็น ความหึงหวงมันเหมือนเป็นอะไรที่ตัวคุณเองอาจจะมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะในความสัมพันธ์นี้เนาะมันอาจจะเป็นทั้งเขาทั้งคุณก็ได้ค่ะพลังงานตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วบางทีบางครั้งอะค่ะ แอบหึงแอบหวงแล้วบางที อาจจะนำมาสู่ซึ่งความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นได้ในตรงนี้ต้องระมัดระวังความคิดคำพูดการกระทำนะคะที่จะทำให้คุณทั้งคู่มีปัญหามีประเด็นกันได้ก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นช่วงเวลาที่ความรักลุ่มหลงมันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหมือนกับ รักกันมากเกินจนถึงขั้นที่ อาจจะตีกรอบกันมากเกินไปหรืออาจจะตามหึงตามหวงกันมากเกินไปตามเช็คตามส่องพวกนี้ค่ะจะทำให้เกิดประเด็นกันได้เนาะ แต่ก็บอกเลยว่าพอสุดท้ายแล้วอะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณตัดใจจากเขาได้ อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วอะมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะในตรงนี้นะ จับมือกันให้มั่นพอค่ะรักกันให้มากพอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคปัญหานั้นๆไปได้นะ ในตรงนี้ค่ะเพราะว่าพลังงานเนาะมันมีช่วงเวลาที่อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันแต่สุดท้ายแล้วอะมันมีการปรับความเข้าใจมีการปรับความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ เดินหน้าสานความสัมพันธ์แบบจริงจังแล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันอะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่ผูกพันกันเป็นคู่ที่ได้คบกันแบบยาวๆเนาะอุปสรรคมีปัญหามีแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะด้วยความรักแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ มันเป็นพลังงานของคนที่มันผูกพันกันแบบยาวๆผูกพันกันแบบ จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะในตรงนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ก็ถือว่า มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาค่ะในคู่ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะแต่สุดท้ายแล้วมันจะสามารถฟันฝ่ากันไปได้ค่ะ โอเคค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ ความรักของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ